นิทานเรื่องช้างน้อยคอยได้ เรื่องทิพวรรณ แสวงศรี ภาพอโณชา ช้าเบญจา ช้างน้อยอยากจะกินไอศกรีม แต่มีคนต่อแถวอยู่ยาวเหยียดเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ช้างน้อยคอยได้ ถึงคิวของช้างน้อยแล้วล่ะ อ้ำ อร่อยจังเลย ช้างน้อยอยากจะเข้าห้องน้ำ แต่มีคนยืนรออยู่เยอะแยะเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ช้างน้อยคอยได้ ถึงคิวของช้างน้อยแล้วล่ะ เฮ้อ โล่งท้องจังเลย ช้างน้อยอยากจะเล่นชิงช้า แต่มีคนรอเล่นอยู่หลายคนเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ช้างน้อยคอยได้ ถึงคิวของช้างน้อยแล้วล่ะ ฮ่าฮ่า สนุกจังเลย ช้างน้อยหิวน้ำจัง แต่มีคนรอดื่มน้ำเต็มไปหมดเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ช้างน้อยคอยได้ ถึงคิวของช้างน้อยแล้วล่ะ อึก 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 ชื่นใจจังเลย ช้างน้อยกำลังจะขึ้นรถไปโรงเรียน แต่มีคนต่อแถวอยู่หลายแถวเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ช้างน้อยคอยได้ ถึงคิวของช้างน้อยแล้วล่ะ วู้ รถวิ่งฉิวดีจังเลย ช้างน้อยอยากจะอ่านหนังสือ แต่มีคนยืนดูเต็มไปหมดเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ช้างน้อยคอยได้ ถึงคิวของช้างน้อยแล้วล่ะ อื้อหือ มีแต่หนังสือสนุกสนุกทั้งนั้นเลย ช้างน้อยอยากจะปลูกต้นทานตะวัน แต่ต้องใช้เวลานานมากเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ช้างน้อยคอยได้ ถึงแม้จะต้องใช้เวลาเนิ่นนาน แต่ช้างน้อยก็อดทนรอคอย และหมั่นดูแลอย่างตั้งใจ จนกระทั่ง โอ้โห สวยที่สุดเลย ดอกทานตะวันของช้างน้อยบานแล้วจ้า เรามาฝึกการรอคอยเหมือนช้างน้อยกันนะครับ ฝันดีครับ